นึกภาพเอาไว้สิครับ ถ้าคุณสามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขข้อผิดพลาดในชีวิตได้แต่ละสิ่งนั้นมาพร้อมกับต้นทุนที่สูงลิ่ว และนี่แหละคือหัวใจของเกม Retrace the Light ที่กำลังจะมาถึงอย่างดุเดือด แต่เดี๋ยวก่อนนี่ไม่ใช่แค่เกมแอคชั่นธรรมดา เพราะมันผสมผสานกับธีมการจัดการเวลาและการผจญภัยที่ท้าทายจิตใจแถมยังปลุกคำถามใหญ่โตเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่แทรกแซงจิตใจมนุษย์ได้อย่างไรบ้าง ทีมพัฒนา GlintForge ร่วมกับ Xiaming Game ได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่า Retrace the Light ซึ่งเป็นเกมแนว Time Manipulation Action Adventure จะพร้อมให้ดาวน์โหลดบน พี ซี ผ่านแพลตฟอร์ม Steam เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช สโตร์ ดอท ซิมพอร์ ดอท คอม สแลช แอป สแลช สอง หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม เจ็ด ศูนย์ สแลช retrace light สแลช และ Epic Games Store ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้เลยครับ นั่นหมายถึงแฟนเกมทุกคนสามารถเตรียมตัวจองไว้ได้แล้ว เพื่อสัมผัสประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครในการควบคุมเวลาเพื่อไขปริศนาและต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆ ในโลกอนาคตอันน่าสะพรึงกลัว เกมนี้มาพร้อมฟีเจอร์เสียงพากย์เต็มรูปแบบในภาษาอังกฤษและจีน เพื่อให้ผู้เล่นจากทั่วโลกได้ดื่มด่ำกับเรื่องราวที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และยังรองรับซับไตเติลหลายภาษาเช่นญี่ปุ่นเกาหลีโปรตุเกสและจีน เพื่อความครอบคลุมที่มากขึ้นสำหรับใครที่รอเวอร์ชันคอนโซลอยู่สามารถคาดหวังได้ว่า Retrace the Light จะมาถึง PlayStation ห้า และ Xbox Series ในเร็วๆนี้ แต่ตอนนี้ให้โฟกัสที่ พี ซี ก่อนนะครับ เพราะมันน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเยี่ยมสำหรับการผจญภัยครั้งนี้ และนี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มน่าสนใจมากขึ้น ผู้เล่นจะถูกพาไปยังโลกอนาคตในปีคศ สามสามสองสาม ซึ่งเป็นยุคที่เทคโนโลยีล้ำหน้ามากพอที่จะรักษาโรคทางจิตใจได้จากภายในจิตใจของผู้ป่วยเองนึกภาพดูสิครับ ด้วยสิ่งประดิษฐ์ชั้นยอดของมนุษยชาติที่เรียกว่า Primus ซึ่งถูกมองว่าเป็นเหมือนเทพเจ้าในโลกแห่งนี้มันถูกออกแบบมาเพื่อสร้างสังคมที่ปลอดภัยโดยการควบคุมอารมณ์ของมนุษย์ให้ห่างไกลจากความรุนแรงเช่นเดียวกับที่เราเห็นในนิยายวิทยาศาสตร์มากมายเช่นโลกที่ทุกคนสงบสุขเพราะไม่มีอารมณ์โกรธหรือหึงหวงแต่เฮ้ยนี่แหละคือส่วนที่ณหลายคนมองข้ามไปเมื่อ Primus เริ่มแทรกแซงมากเกินไปจนล้ำเส้นขอบเขตความเป็นมนุษย์ที่แท้จริงผู้เล่นจะต้องใช้พลังย้อนเวลาเพื่อไขปริศนาที่ซ่อนอยู่ในโลกนี้เพื่อค้นหาความจริงเบื้องหลังและชะตากรรมของอนาคตที่กำลังถูกควบคุม สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นเกมแนวนี้ลองนึกถึงการย้อนเวลาเหมือนกับในหนังเรื่อง Inception หรือ Doctor Strange นะครับ แต่แทนที่จะเป็นฝันมันคือการกระโดดไปมาในช่วงเวลาต่างๆ เพื่อแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ ซึ่งเพิ่มความซับซ้อนและความตื่นเต้นให้กับการเล่นอย่างไม่น่าเชื่อแต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือธีมการควบคุมจิตใจ มันชวนให้คิดว่าถ้าเทคโนโลยีสามารถกำจัดความรุนแรงได้จริงมันจะดีต่อสังคมหรือเปล่า หรือมันจะปล้นเอาความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ไปด้วย นี่คือจุดที่เรื่องเริ่มเข้าสู่ขอบเขตที่ถกเถียงได้ครับเพร ห้าบางคนอาจเห็น Primus เป็นเครื่องมือที่ดีเยี่ยมสำหรับโลกที่ดีกว่าในขณะที่อีกกลุ่มอาจมองว่ามันเป็นภัยคุกคามต่อเสรีภาพส่วนบุคคล และนี่แหละคือส่วนที่หลายคนมองข้ามการที่เกมนี้กล้าสัมผัสกับประเด็นเหล่านี้ทำให้มันไม่ใช่แค่บันเทิงแต่ยังเป็นโอกาสในการสะท้อนความคิด ดังนั้นถ้าคุณพร้อมที่จะดำดิ่งเข้าไปในโลกที่เวลาและจิตใจถูกทดสอบลองเตรียมตัวสำหรับ Retrace the Light ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้เลยครับ แต่ก่อนจะไปมาถกเถียงกันหน่อยสิ คุณคิดอย่างไรกับแนวคิดการควบคุมอารมณ์ของมนุษย์ด้วยเทคโนโลยี มันเป็นความก้าวหน้าที่ดีหรือเป็นจุดเริ่มต้นของการสูญเสียอัตลักษณ์มนุษย์ แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยครับ เราอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับทีมนี้